สวัสดีค่ะ วันนี้มาอยู่กับหญิงแล้วก็ก้องเหมือนเดิม
ใช่ครับ กับร้าน สิบเก้า โพธิ์ศรีทองของเราเช่นเคยนะครับ
ใช่ค่ะ
นะ
วันนี้มาพร้อมด้วยสุดหล่อนะคะทุกคนเพราะว่า รุ่นเนี้ยก็คือคันที่แล้วที่เราได้มาเนี่ย คนถามกันเยอะมาก แล้วคือตอนเนี้ยแปดแสนนิดหน่อยได้ขับ Mu-X โฉมใหม่แล้วนะคะ เพราะว่า คือขยับขึ้นมาอีกนิดนึงเนาะถ้าเป็นอย่างคันนี้เป็นปีอะไรนะก้อง
ปี ยี่สิบจุดยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบ ผลิต ยี่สิบ นะคะ แล้วก็จดทะเบียนปี
ใช่ครับ
สองพันยี่สิบเอ็ด เนาะเรื่องดอกเบี้ยกับเรื่องยอดจ่ายก็จะได้เป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ แล้วก็
ใช่ครับ
คันนี้ปี ยี่สิบเอ็ด ขาย แปดแสน กว่าบาท แต่ว่าถ้าเป็น Toyota Fortuner ปี ยี่สิบเอ็ด ก็จะขึ้นไปแบบ เก้าแสน กว่าอะไรเงี้ยเนาะแต่คืออันเนี้ยก็ได้ขับโฉมใหม่ แล้วก็เป็นรุ่นที่
ใช่
<coughs> ดูแลรักษาง่ายเครื่องยนต์อึดทนเหมือนกัน
ใช่ครับ
เสียงไปแล้วเช้าเกิน
แล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วย
ประหยัดน้ำมันด้วยใช่
นะครับคันนี้
เสียภาษีถูก บอกรุ่นกันก่อนเลยค่ะ
ใช่ครับ คันนี้นะครับเป็น Isuzu Mu-X หนึ่งจุดเก้า Elegant นะครับ รถผลิตปี
ใช่
สองพันยี่สิบ จดทะเบียนปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ
ใช่
นี่
ค่ะ
สวยงามมากนะ
มีเซ็นเซอร์มาให้อยู่นะคะทุกคน เซ็นเซอร์หน้าเซ็นเซอร์หลัง
ใช่ครับ
แต่หน้าเนี้ยสวยนะ พี่หญิงชอบชอบมากกว่าตัวหน้าเก่านะ
สวยใช่ครับ
ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์มาให้แล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะพาวนดูสีสันรอบคัน แต่คันนี้คือด้วยความที่เขาสีดำเนาะ
ใช่
ถ้าเป็นเดิมๆอ่ะ มันก็จะดูไม่หล่อปะ
อืม
เราก็จะต้องแบบมีอะไรให้มันแบบดูเพิ่มเติมความหล่อของเจ้าคันนี้นิดนึง
ใช่ครับนี่
นี่เลยค่ะ ความหล่อของเรา เหมือนเปลี่ยนใส่เป็นรองเท้าแบรนด์เนมอะไรเงี้ย
ถูกต้องครับ
เนาะ ก็คือคันนี้ได้เป็นยางอย่างดีนะ ยางยี่ห้อเนี้ยขับ ไม่ใช่ยาง
เราแม็กแม็ก
แม็ก แม็กยี่ห้อเนี้ยทุกคนขับเวลาขับความเร็วสูงๆอะพวงมาลัยไม่สั่นนะ
อืม
มันน่าจะเป็นของแท้แหละเพราะว่าหญิงก็ไม่ได้เล่นแม็กนะคะ Road Terrain เนาะกล้องเนาะ
ใช่ครับ
แล้วก็เห็นยางสวยๆแบบนี้เป็นของ
โตโยต้า
ค่ะ
นะครับ นี่
ปีใหม่ด้วยนะ ปีอะไรนะที่
ปี สองพันยี่สิบสี่
ที่ นี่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 
อันนี้ดูกันไกลๆใช่ครับ
ปีสองพันยี่สิบสี่นะคะเพิ่งเปลี่ยนมาเลย ดอกเต็มๆเลยใช่
ดอกยังแน่นๆแบบนี้เลยนะครับ ใช้ไปได้ยาว
เพราะนั้นลูก โหอีกยาวอ่ะ เพราะว่าดอกอันเนี้ยบ้างมันค่อนข้างใหญ่
นะ
ใช้สบายๆเลย พาวนดูสีสันรอบคันนิดนึงนะคะ คันนี้ตัวรถเป็นสีดำก็ถือว่า ใช้ได้นะ สีสันใช้ได้เลยเนาะไม่ได้มีริ้วรอยขีดข่วนอะไรที่แบบเห็นชัดอะไรเงี้ย
ใช่ครับ
แล้วก็นี่เลยนะคะ เป็นรถบ้านมือเดียว มีประวัติเช็คศูนย์เนาะด้านท้ายก็ได้เป็นไฟท้ายตัวใหม่หมดแล้วนะ เพราะว่าคือเล่นตัวเนี้ยคุ้มเนาะ
ใช่ครับ
คันนี้จริงๆฝาท้ายไฟฟ้าก็มาแล้วนะ เราเปิดไปเลยไหมหรือว่าแค่วนดูสีรอบคันอย่างเดียวก่อน เปิดไปเลยละกันเพื่อเอฟ
เปิดไปเลย
ซี แบบว่าไม่รู้ว่า เอ้ย คันนี้มันต้องปลดล็อกรถก่อนนะทุกคน
อันนี้
ปลดล็อกรถก่อนแล้วค่อยเปิดฝาท้ายนะ
ใช่ครับนี่
อ่า นี่
ฝาท้ายไฟฟ้า
ใช่ ถึงบอกว่ารุ่นเนี้ย คือฟังก์ชันที่เราจำเป็นต้องใช้ในชีวิตประจำวันอะมันมาครบหมดแล้ว
มาให้แล้วเรียบร้อย
ฝาท้ายไฟฟ้าเนี่ยก็คือช่วยได้เวลาแบบบางคนตัวเล็กอะไรเงี้ยเนาะแล้วอาจจะแบบเปิดฝาท้ายลำบาก ก็มีโช้คให้เป็นไฟฟ้าให้มาหมดแล้วนะคะ หัวน็อตเดิมตะเข็บเดิมหมดทุกคน
อ่ะเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆกันนิดนึง
ใช่ ให้ดูแบบเจาะลึกกันไปเลยเผื่อ
นะครับ
เอฟ ซี อยู่ไกลๆนะคะ จะได้ตัดสินใจได้
ใช่
เพราะว่าตอนนี้เราก็มีซื้อขายออนไลน์ทั่วประเทศเนาะก้องเนาะ
ใช่ครับถ้าใครอยากจับจองเงินสดก็ได้หรือว่าจัดไฟแนนซ์ก็ได้นะครับ
ใช่ ใช
มีบริ่การไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านเลย
ค่ะ ใช่อยู่ที่ไหนก็ซื้อได้
นะครับ ใช่ครับ
นี่สวิตช์ฝาท้ายไฟฟ้า
นี่
อ่ะพาวนดูสีสันฝั่งนี้นิดนึง แม็ก แม็กยังใหม่อยู่เลยนะคะ เพราะว่าลูกค้าเขาบอกว่าเขาเพิ่งเปลี่ยนมา แล้วก็แม็กกับยางชุดนี้เขาบอกว่าเขาเปลี่ยนมาหลายหมื่นบาทเลย
อืม
ใครซื้อไปก็ได้ใช้ฟรีๆไปเลย
ซึ่งเวลาดูโดยรวมอะครับตัวแม็กแล้วก็ตัวรถเนี่ย
อือฮะ
เข้ากันมาก
ใช่
โคตรเท่อะบอกเลย
ใช่ ด้วยความที่มันเป็นสีดำเนาะ พอมันใส่กับแม็กสีดำแล้วมันทำให้ดูแบบดูเข้มขึ้นอะ
อืม ใช่ครับ
เนาะ แล้วพอดูเข้มเสร็จใช่ปะมันจะต้องมีอะไรที่แบบมาตัดนิดนึง มันจะทำให้รถเนี่ยดูมีความลักชูนิดนึง อันนั้นก็คือพอเปิดประตูเข้ามาค่ะทุกคน สีเบาะตัวเนี้ยมันเหมือนมัน
นี่
up up รถเราอะเนาะ up รถเราให้มันดูแบบหรูหรามากขึ้นนะคะ
ใช่ครับ
คือคันนี้เอาจริงๆถือว่าครบเครื่องเลยทุกคนอ่ะเดี๋ยวเรามาสตาร์ทเครื่องให้ฟังคร่าวๆกันก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเสร็จแล้วจะให้กล้องให้กล้องให้กล้อง <laughs> พาดูในส่วนของเอ่อห้องเครื่อง Engine Start อยู่ตรงนี้นะคะทุกคน
ใช่ ครับ
ถึงบอกว่ารุ่นนี้จริงๆเพียงพอต่อการใช้งานหมดแล้ว แล้วก็กุญแจนี่มีสองชุดนะวันนี้อยู่เก็บไว้ให้อีกอันหนึ่งนะคะ อันนี้ที่เอามาใช้สตาร์ทรถปกตินะ แล้วก็นี่เขามีเก็บไอ้ตัวนี้ด้วย เหมือนเขาบอกว่าเวลาถ้ากุญแจหายหรืออะไรให้เอานี้ไป แต่หญิงก็ไม่แน่ใจนะ
อือฮึ
เนี่ยก็คือออกมาจากป้ายแดงอ่ะเขาก็มีมาให้หมดแล้วนะคะ แล้วก็หน้าจอขนาดใหญ่ทุกคนนี่เดี๋ยวกดให้ดูก่อนนะ มีระบบต่างๆ ซึ่งจริงๆก็เพียงพอต่อการใช้งานจริงๆเพราะว่าเอาจริงๆชีวิตประจำวันไม่ได้เล่น
ใช่ครับ
ไม่เคยเล่นเลยพี่หญิงอะแต่ไม่รู้พี่ พี เอฟ ซี เป็นยังไงนะ แล้วกล้องถอยหลังชัดมากทุกคน
อืม นี่ให้ดูแบบนี้เลย
ชัดจริงๆ
นะครับ แล้วจอเขาใหญ่
ใช
นะครับ
่ เพิ่มความปลอดภัย แล้วตรงนี้ก็เป็นแอร์อัตโนมัติให้ครบหมดแล้วนะคะ แล้วก็ระบบเรื่องของการขับขี่เนี่ย การลื่นไถลช่วยลงเขาอะไรพวกนี้คือคันนี้มีมาให้หมดเลยนะ เห็นไหม มีมาให้ครบหมดแล้วนะคะ เพียงพอต่อการใช้งานจริงๆ แล้วก็ตัวนี้เป็นเหมือนแบบ Start Stop อะไรเงี้ยเนาะ ตัวนี้ก็เป็นแบบว่า Park Sensor อะไรอย่างงี้นะคะ
ใช่ครับ
มาครบจริงๆ แอร์อัตโนมัตินะคะ
อืม
เป็น Duo นะ ก็แยกส่วนให้นะคะ พวงมาลัยใช่
ใช้งานง่าย
พวงมาลัย multifunction จ้า แล้วก็คันนี้ยังไม่ได้ปิดประตูแต่ว่า
อ๋อเดี๋ยวกล้องปิดให้
อ่ะเดี๋ยวหญิงให้กล้องปิดประตูให้นะคะเดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์พร้อมกันคันนี้นะคะ อ่ะเลขไมล์ไม่ขึ้นเพราะว่าเรามีประตูที่ปิดไม่สนิทอยู่นะคะ ถ้าประตูปิดไม่สนิทเมื่อกี้มันขึ้น อ่ะคันนี้ไม่แน่ใจเห็นชัดไหมเลขไมล์อยู่ที่หนึ่งแสนกิโลเมตรค่ะ อ่ะแล้วก็เดี๋ยวให้กล้องพาดูในส่วนของตัวเอกสารกันก่อนเลย
ได้ครับอันนี้จะเป็นซองเอกสารนะครับแล้วก็มี
ค่ะ ใช่
คู่มือการใช้งานนะครับแล้วก็พร้อมกับ
อ่าฮะ
book service นะตัวนี้
ใช่
นะครับนี่เดี๋ยวเปิดให้ดูเลยนะครับเป็นรถบ้านมือเดียวนะ
ค่ะ
นี่ เจ้าของเจ้าของเดิมดูแลดีมากๆนะ
เดี๋ยวนะมีความแสงจ้าเล็กน้อยอ่ะโอเค
นี่ให้ดูกันชัดๆแบบนี้อันนี้หน้าแรกนะแล้วก็หน้าต่อไปแบบนี้
ค่ะ ใช่เจ้าของเดิมดูแลผ่านศูนย์มาตลอดเลยนะคะทุกคน
นะครับนี่ คือรถที่ดูแลดีอ่ะใช้ได้อีกนานแน่นอน
ใช
นะครับเพ่ราะว่าเหมือนเข้าศูนย์เข้าโรงพยาบาลไปหาหมอไปหาช่างให้ตรวจสอบตรวจเช็คเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องทุกระยะแบบนี้เรามั่นใจแล้วก็ในคุณภาพนะครับนี่แบบนี้เลยนะ
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
คันนี้ประวัติใสๆแบบนี้นะครับใครได้ไปนะไม่ต้องมีความกังวลเลยนะครับ
ใช่
รถ
แล้วเครื่องดีเซลด้วยเนาะ
ใช่ครับ
ดูแลรักษาง่ายไม่ค่อยมีอะไร
ตัวนี้ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ
ใช่
หนึ่งจุดเก้า Elegant นะตัวนี้
หนึ่งจุดเก้าเสียภาษีก็ถูก
ใช่ครับ อืม
เนาะเวลาไปใช้งานจริงๆแล้วก็นี่เลยมาพร้อมด้วยกระจกตัดแสงตอนหลังอัตโนมัติให้แบบนี้แล้วด้วยนะคะ
ถูก ใช่ครับ ใช่
สวยงามช่องบนตรงนี้ก็จะเป็นแบบที่เก็บแว่นต่างๆมีไฟนะคะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นกระจกแต่งหน้าพร้อมไฟให้เรียบร้อยแล้วเหมือนกันเนาะนี่พาดูให้ครบหมดเลยอันนี้ก็มีไฟนะคะกระจกแต่งหน้าพร้อมไฟ นี่สวยงามเดี๋ยวเราไปดูสภาพเบาะตอนหลังกันทุกคน
ตอนหลัง ได้ครับ
แล้วเดี๋ยวถึงจะพาดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์
อือฮึนี่พอเข้ามาตอนหลังคือ เห็นสภาพเบาะแล้วก็ผ้ายางนะครับสวยงามมากนะครับดูหรูหรามากนะครับเบาะของเขาเป็นเบาะคูแม็กเนาะนะครับ
ใช่ ช่วยในเรื่องของการสะท้อนความร้อนเนาะ
ใช่ครับนี่เดี๋ยวให้ดูตอนหลังแถวที่สาม
นี่ เจ็ดที่นั่ง
นะครับ
ค่ะ เหลือแค่เอ้ยเรายังไม่ได้บอกราคา
ยังไม่ได้บอกราคา
<laughs> ลืม นี่เลยนะคะแล้วก็มีในเรื่องของตัวผ้ายางเข้ารูปก็คือมาเป็นเฉดเดียวกับตัวของ
สีเบาะ
สีเบาะเลยใช่อ่ะ
ใช่ครับ นะ
เราพาวนดูรอบคันไปแล้วงั้นเดี๋ยวเราไปดูตอนหน้ากันต่อเลย
ได้ครับ นี่ กับคันนี้เลยนะสุดหล่อคมเข้มคันนี้นะครับ
ใช่ค่ะ
อืมแถมประหยัดน้ำมันด้วย
แล้วก็ ก่อนจะพาดูห้องเครื่อง
อือฮึ
บอกราคาก่อนไหมเราลืมบอกราคา
ได้ครับนะกับคันนี้เลยนะครับ Isuzu Mu-X หนึ่งจุดเก้า Elegant นะครับปี สองพันยี่สิบ จดทะเบียนปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะวันนี้ราคาดีต่อใจพิเศษให้เลยนะครับเหลือเพียง แปดแส นสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ
ใช
นะซื้อสดกับเราก็ไม่มี
่
แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าใครอยากจัดไฟแนนซ์เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนคร่าวๆประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทสูงสุด แปดสิบสี่ งวดกันได้เลยนะครับนะ
ใช่ค่ะ
อ่ะ ยังไง
เดี๋ยวพาดูห้องเครื่องกันต่อเลย
พาดูห้องเครื่องกันต่อ
ใครหาอยู่คือคุ้มนะจากแบบ คันนี้ก็ไม่ไม่ได้ถูกนะ เพราะว่ามันเป็นรุ่นรุ่นตัวรองท็อปนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกว่าฝาท้ายไฟฟ้า engine start อะไร
นี่
option อะไรก็มาให้ครบหมดแล้วเนาะ
ครบเลยนะครับคันนี้
อืม
แผ่นพงแผ่นเพจนะครับอยู่ตรงนี้
ใช่
หัวน็อตเดิมนะครับ
เดี๋ยวนะแผ่นเพจไม่ซูมนะคะอ่ะ
นี่แผ่นเพจ
อ่ะแล้วก็หัวน็อตเด
นะครับ หัวน็อตตรงินี้เดิมๆเลยนะครับ
ม ค่ะ
นะ ห้องเครื่องสะอาดใหม่สวยงามนะครับ
สวยๆใช่
เครื่องเดินนิ่งเป็น step เดียวนะครับไม่มีกระตุกนะครับ
ค่ะ
แบบนี้เลยขางบนยังใสสะอาดนะมีแผ่นตรงนี้มาให้แล้วเรียบร้อยนะครับมีแผ่นโลโก้ข้อมูลการบำรุงรักษา
ใช้่ ใช่ซึ่งถ้าทำสีอะบางทีอันนี้ไม่อยู่เนาะ
ถ้า ใช่ หรือว่ารถโดนมาแผ่นตรงนี้มันก็จะยับ
ใช่
นะครับนี่
ค่ะ อันนี้ฝากระโปรงเดิมๆหมด
เดิมๆหมดเลยนะครับ
รับประกันไม่เคยมีชนหนักไม่เคยมีพลิกคว่ำแล้วก็ไม่เคยน้ำท่วมค่ะ
ใช่ นะ งั้นเดี๋ยวกล้องดับเครื่องเลย
ได้
นะครับ
ใครหารุ่นดีเซลนะคะ แบบเน้นใช้งานประหยัดประหยัดดูแลรักษาง่ายไม่จุกจิกนะคะ
อืม
ก็แนะนำเป็นคันนี้อีกคันหนึ่งนะคะ เสียภาษีถูกดูแลรักษาง่าย แล้วก็ รถใช้ไม่เยอะนะคะ เพราะว่าเขาอะเช็คศูนย์ตลอด แล้วก็เขาเป็นวิ่งทางไกล
อืม คือประวัติดีประวัติแน่นมากคันนี้
แล้ว ใช่ แล้วรถก็ขับดีนะวันนั้นคันนี้เฮียขับกลับมาจากที่บ้านลูกค้านะคะเฮียก็บอกว่าเออก็ขับดี
นะครับ อืม
ขับไหลลื่น
ใช่
เนาะ
เขา
ก็
ในเมืองก็ได้นะทางไกลก็ดีนะครับคันนี้
ใช่
Isuzu Mu-X นะครับ
ใช่ เครื่องพันเก้าจริงๆขับในเมืองประหยัดมากเลยนะ
นะ ประหยัดประหยัดประหยัดใช่ครับใครที่ใช้ชีวิตในเมืองหรือว่าอยากต้องมีอย่างกล้องเนี้ยนะครับปกติใช้ชีวิตในเมืองแล้วก็กลับบ้านที่กาญจนบุรีบ้างเป็นนานๆครั้งเนี้ยโอเคเหมาะเลย
อืม อือฮะ ค่ะ อือฮะ ค่ะ เหมาะใช
นะครับใช่
่
นะชอบคันนี้ชอบมากนะครับ
ค่ะ
นะฝากไว้ด้วยนะครับกับคัน่นี้นะครับ
ก็ ใช
Isuzu Mu-X หนึ่งจุดเก้า Elegant นะครับปี
ค่ะ
ยี่สิบเอ็ด นะจดทะเบียนปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับกับราคาพิเศษนะครับเพียงแค่ แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น
ใช
นะครับซื้อส่ดก็ไม่มี แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะใครอยากจัดไฟแนนซ์เราก็มีบริการจัดไฟแนนซ์ทั่วประเทศเลยนะครับผ่อน
ค่ะ
เครดิตดีฟรีดาวน์ได้ผ่อนคร่าวๆประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทสูงสุด แปดสิบสี่ งวดกันได้เลยนะครับ
ใช่ค่ะ
ยังไงก็ฝากร้าน สิบเก้า โพธิ์สีทองไว้ด้วยนะ นะครับ
ใช่ค่ะ
ถ้ามี ข้อมูลตรงไหนอยากสอบถามเพิ่มเติมนะครับหรือว่าอยากจะจับจองเป็นเจ้าของคันนี้นะครับโทรเข้ามาได้เลยนะครับถ้าเป็นเบอร์กล้องนะครับ ศูนย์ หก สอง ห หนึ่ง สี่ เก้า หก สาม ห้า เก้า นะครับ โทรเข้ามาได้เลยนะ
ใช่ค่ะ
ส่วน จะมีรายละเอียดของพี่หญิง
ไลน์แอดกับเบอร์โทร
ไลน์แอดแล้วก็เบอร์พี่หญิงอยู่ด้านล่างคลิปนะครับ
ใช่ค่ะก็ติดต่อเข้ามาได้เนาะ
นะ ใช่ครับ
ยังไงวันนี้หญิงกับก้องคงต้องขอตัวไปก่อน
อืม
ฝากไว้อีกหนึ่งคันนะคะ
ใช่ครับ
รถสวยสภาพดีดูแลรักษาง่ายนะคะ
ใช่ครับ
วันนี้ไปก่อนค่ะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายครับ